ครับ แม่กลิ่นยาหอมฟุ้งเลยยาสมุนไพร ป๋าสิงห์ลองถอดรองเท้าได้ไหมป๋าเสียวจังเลย เสียวมันจะเปื้อนมันจะลื่นตอนหลัง
ลบยุงมาต่อยเขาทำกันบ่อยเรื่องมัดมวย ลดรุ่นมารักแม่คนสวย เห็นใจพี่ด้วยนะหล่อนจ้า
งั้น
เชิญเลยแม่คุณ
ขอบคุณป๋าสิงห์ครับเคาะๆหน่อยก็ได้ป๋า
มาเปรียบคู่รัก กับพี่เธอมา
เคาะๆให้ดินมันร่วง
จะซ้อมกระสอบทรายคอยท่า ถึงวันเวลาจะใส่นวมรอ
พิจิตรขวิดกับอุตรดิตถ์ครับคู่แรก
เข้ากับไม้ ไทสัน แต่น้องเป็นมวย ล้านถึงฉันจะทันกันไหมน้อง กลัวแพ้ทางมวยแพ้ความสวยแม่นวลละออ กลัวโดนน็อกจนอกงอ แต่ใจพี่ก็ อยากลองดู ถึงเป็นมวยแก่แต่กำลัง ยังพอมี ชกมาแล้วหลายเวที แต่ใจของพี่ไม่เคยหดหู่ มาเจอมวยหนุ่มตัวจะล้มแม่ชมตรู ไล่ทะลุงหมดเรี่ยวแรงสู้ จะขอลองดูสู้จนหมดยก งัดมวยหมัดหนักผ่านมามากนักไม่เคยกลัว มาแพ้บักรักแม่ทีมหัว ยอมตัวยอมใจยอมสู้ ถึงตัวจะแก่แต่หัวใจพี่ยังกระดก จะขอยอมตายบนบกต่อยกันกี่ยก ก็ยอม
เอาละครับ ก่อนที่เราจะชมมวยครับในคู่แรก มหกรรมมวยมันสถานฝ่ายหลวงครับวัดเจดีย์คีรีวิหาร วันนี้จัดโดยท่านชูชาติจันทร์วัฒนพงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายหลวง ขออนุญาตเรียนเชิญทุกท่านได้ยืนตรงถวายความเคารพต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระมหาวชิรเกล้าด้วยกันทุกท่าน
ไป
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพเจ้านายชูชาติสวัสดีครับพี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยครับ ทั่วสารทิศครับที่หลั่งไหลมาชมมวยในวันนี้ครับณวัดเจดีย์คีรีวิหารครับ ตำบลฝายหลวงอำเภอลับแลจังหวัดอุตรดิตถ์ มอบหมายไว้วางใจกับเชิดเมืองอุตรดิตถ์ครับรับใช้พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวย ในวันนี้ครับสนับสนุนโดยท่าน สิริสมรักษ์จินดาครับ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ เปิดหัวคู่แรกครับเสียรศักดิ์กอศักดิ์พนินครับจากห้วยกั้ง ด่านนาขาม อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ครับวันนี้ควิดกับนักชกจากบึงสีไพร เมืองชลวันครับยูโรสองประวัติเมือง นักมวยครับเอาแค่ พอ นิดๆหน่อยๆก็ได้ครับย่อๆก็ได้ครับฉบับย่อๆก็ได้ครับก่อนที่พลเหมาด้านบนมันจะมาครับ บางทีเราไปเห็นในจอทีวีทำไมเขาไหว้ครูนานได้ ก็เพราะว่าคู่ก่อนมันน็อกไปแล้วครับเหลือเวลาเยอะมันก็ไหว้ไป เป็นการรู้กันเพราะมันต่อยในยิม แต่ของเราเนี่ยมาต่อยกลางแจ้ง เอาละครับสามชายให้คะแนนด้านล่างครับประสงค์นามหงครับ มนพสำลีดีอานนท์สำลีดีครับ ด้านบนเวทีชูเกียรติซึ้งสีคู่ครับท่านผู้ชม เรียกว่าวันนี้ครับ
โอ้อยู่บ่ได้หับสาย
แฟนหมัดแฟนมวยชาวรับแลครับ ผมก็ตระกูลตุนาโป่งเลยครับญาติพี่น้องก็อยู่หน้าวัดป่าเนี่ยแหละฮะ ตระกูลตุนาโป่งตัวจริงเสียงจริงเลยผม เอาละครับท่านผู้ชมครับมา อุตรดิตถ์แดงครับเปิดบ้านต้อนรับ การมาเยือนของพิจิตรครับ หนักได้เดี๋ยวได้ครับมวย ครับ ลูกศิษย์โดโด้กอศักดิ์ไพลินนะ กับลูกศิษย์ป๋าบุญมา วัดเกตมวยใส่กันครับ รักใครชอบใคร มองกันได้ครับถ้าไม่เข้าใจรหัสมือไม่ต้องตอบรับเขา บางทีบางทีบางท่านผู้ชมบอกเอ๊ะทำไมเขาโกรธกันหรือเปล่าเขาตีกันไหม โน่ ฮึบ แข้งซ้ายแข้งขวา เกียรติศักดิ์ตี ยูโรรัดรัดรัด แยก ยูโรขยับเข้าหาครับ ยูโร ยูโรแข้งขวา หลุดซ้าย เกียรติศักดิ์ ประสานแข้ง ยูโรแข้งขวาขวายูโรขวาโต้เกียรติศักดิ์มา วันนี้เสือในบ้าน หรือว่าจะเป็นเสือเยือนครับ จะเย่าหรือจะเยือนจะเยือนหรือจะเย่าเสียบเกียรติศักดิ์ ฮุกศอกไล่แยก ดูครับ ฮึบฮึบฮึบ แหม่การสู้ครับ สิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดครับเทียมวยใหญ่เทียไม่ด่าครับ มาดูครับ ฮึบ มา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 ปากมาเสียบตี รับอม หมดยก ดูที่นวมนะครับดูที่นวม อย่าดูที่กางเกง ดูที่นวมนะครับอย่าไปดูที่กางเกงนะครับดูที่มุมนะครับ ไปเอากางเกงเขา ของครูแดงอะแดงอะทำไมนุ่งกางเกงแดงอะไม่ได้ เพราะฉะนั้นนักมวยพยายามนุ่งให้ถูกต้องตามมุมครับ ในวันที่แปดที่ผ่านมาครับเชิดเมืองอุตรดิตถ์ต้องขอขอบคุณครับท่านที่ร่วมสนับสนุน นะจักรยานเก้าคันด้วยกันครับไม่ว่าจะเป็นท่าเสารวมยางท่านรองจินดามาแก้วครับท่านพรเจริญร้านพรเจริญกรอบรูปครับท่านผู้ใหญ่แวนบึงหลัก เสียพีเพชรนาคาครับสจธราวุฒิบุญเกตเจ๊ติ๋วบริษัทจูเนียร์ ปุ๋ยตานกปากห่างและร้านป้าแอดของเก่าครับนี่จักรยานคนละหนึ่งคันเลยทีเดียวครับ ต้องขอขอบคุณ น่าแจกจักรยานครับเก้าคันในวันนั้นครับขอขอบคุณครับ เดี๋ยวลง ยกสองครับ ดูครับ เสือสิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์ มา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 ละเสียบ มายังไงครับยูโร แทงยูโร ไม่ถึงสิทธิศักดิ์ แทงขวายูโรเสียบสิทธิศักดิ์ตียูโร มาอุ้ม เสียบยูโรตีสิทธิศักดิ์ขวางหน้า แยก เดินเดินเดิน ปักแข้งขวายูโร ตีสิทธิศักดิ์ พยายามสูงสูงครับเตะปอดอาวุธ โยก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 เปรี้ยงแข้งขวา ยูโรซ้ายยูโร สับศอกยูโรตีสิทธิศักดิ์ขวางตั้งกำแพงเสียบคนละเข่าเสียบสิทธิศักดิ์เสียบยูโร เอาแล้วมามามาฮึบฮึบมา ทีบยูโร ไม่เข้าถ้ำเสือก็ไม่ได้ลูกเสือนะครับ ปึ๊บวงในลัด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 ขวางตั้งกำแพงตั้งกำแพงตั้งกำแพงขวางตีสิทธิศักดิ์ ตีสิทธิศักดิ์ตียูโรกระตกหมุน ตี แทงขวางเสียบสิทธิศักดิ์เสียบสิทธิศักดิ์เสียบยูโรเสียบสิทธิศักดิ์ขวางหน้าตั้งกำแพงมาเอิบเอิบ เฮิบเฮิบเฮิบ ชก แยก กดยกขมุม ต้องขอขอบคุณครับวันนี้กับท่าน สุชาติจันทร์วัฒนพงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝายหลวงครับพร้อมด้วย ทีมผู้บริหารแล้วก็สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไปถึง นะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลฝายหลวงและก็คณะกรรมการวัด เจดีย์คีรีวิหารทุกท่านนะครับนะวัดเจดีย์คีรีวิหารวัดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระสุธรรมยานที่ปรึกษา เจ้าคณะจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับหรือว่าหลวงปู่ทองคำ นะเดิมท่านก็คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสถิตธรรมยาน นะฮะเจ้าคณะอำเภอลับแล นะครับแล้วก็ ตอนหลังได้โปรดเกล้าเลื่อนขึ้น เป็นพระราชาคณะนะครับชั้นสามัญที่ ราชทินานามพระเดชพระสุธรรมยานนะครับ เอาละครับ นะท่านผู้ชมนะครับไม่ต้องนะไม่ต้องไปสอนนักมวยเขานะครับเดี๋ยวให้พี่เลี้ยงเขาหัวหน้าคณะเขาสอนนะครับ นะ นี่ หัวหน้าคณะเขานี่ครับพี่เลี้ยงเขานี่ครับนี่เสื้อแดงนะครับสิงห์ใบท่อมครับนี่ นี่ ไปต่างประเทศทุกเช้าครับไปดูใบ ไม่ได้ไปดูใบต่างอะไรนะครับไปดูใบกระท่อม สิงห์ใบท่อม ดู มา เออเจอ ลักลักลักสอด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 กระตุกเสียบเสียบคืนเอามาโยโรมันค่ะแยก ยูโรสอด เสียบสิริศักดิ์สอดสอดยูโรสอดตีสิริศักดิ์ ตียูโร เสียบสิริศักดิ์ยูโรแทงเอา มา ดูเจอ เจอยูโร พิจิตรอุตรดิตถ์ มา ออกมา เสียบวิจิตร กระตุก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 ลักเสียบอุตรดิตถ์ขวางหน้าเสียบพิจิตร เสียบคืนอุตรดิตถ์ ระวังเขตปลอดอาวุธ แทงสิริศักดิ์สิริศักดิ์ สิริศักดิ์เสียบ ยูโรเสียบ สิริศักดิ์แทงยูโรตี มา ยูโรบิน ยูโรเหินเสียบเพื่อนสิริศักดิ์กระตุกมา มาแล้วมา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 แยก ยกที่สาม มา เขี่ยล่างแทงยูโรตีสิริศักดิ์เสียบยูโร เออเจอสิริศักดิ์ยูโรแทงสิริศักดิ์แทงยูโรแทงเอาเอามาคู่แรกเปิดหัวคู่แรกเปิดหัว คู่แรกเปิดหัว สิริศักดิ์ยูโรสิริศักดิ์ยูโรสิริศักดิ์ยูโร สิริศักดิ์ สิริศักดิ์มาสิริศักดิ์ เออสิริศักดิ์ แย่ เดินเข้าหาสิริศักดิ์ขวางเสียบยูโร เสียบยูโร เสียบสิริศักดิ์ มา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 แยก ถ้าสนุกขอเสียงปรบมือนะพี่น้องจ๋า ถวายวัดเจดีย์คีรีวิหารครับ หลายๆท่านอาจจะมาไม่เคยไว้ทำไมเขาเรียกวัดเจดีย์ เจดีย์บรมธาตุที่บรรจุพระบรมธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ด้านนู้นนะครับอยู่ด้านหน้า ด้านหน้าศาลาไปด้านนู้นนะครับเราจะมองเห็นเจดีย์ องค์ใหญ่ๆนะครับ เป็นที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาละครับพี่เลี้ยงติวเข้มกันละ ดูครับใครต่อใครลองใครลองใครต่อใครต่อใครลองไงก็ดูกันนะครับทวนกันด้วย ดูให้ดีครับ ไอ้มุมแดงนี่กางเกงมันสีแป่งๆครับแต่ไอ้กางเกงน้ำเงินนี่มันกางเกงแดงแป๊ดเลย แต่มันรวมน้ำเงินนะครับมันอยู่มุมน้ำเงิน จะไปเอาตามกางเกงมันนะ เอาตามนวม ก็ขอบคุณเลยฮะป๋าบูลนี่ตัวเดียวก็มาสองตัวก็มา ไม่เคยเกี่ยงงอนครับนี่ต้องขอบคุณจริงๆโปรโมเตอร์เงินแสนของจังหวัดพิจิตร
พี่บังหน้าเลยนะ
วิบูลย์ประวัติเมือง ยกที่สี่ เดินเข้าหาแล้วสิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์สิทธิศักดิ์เสือจึก เสือจึกปักมา ฟันสับศอกสิทธิศักดิ์แทงสิทธิศักดิ์ ขวางหน้าเสียบสิทธิศักดิ์เสียบยูโรสิทธิศักดิ์ มาดูครับสิทธิศักดิ์ยูโร มาดูครับว่า เจอเธอขวาง สับเสียบ แทงสิทธิศักดิ์ มาดูครับท่านผู้ชมแทงยูโร ลัดโอ้เสียบสิทธิศักดิ์ แทงยูโรแทงสิทธิศักดิ์ยูโรสิทธิศักดิ์ยูโร ยูโร เอาแล้วครับท่านผู้ชม มา เสียบสิทธิศักดิ์ยูโร เสียบสิทธิยูโรอ้า เสียงกวาดลาน ดู เสียบ แทงยูโร เดือด เดือด มาเสียบ เสียบสิทธิศักดิ์ เสียบยูโร ตีเข่าสิทธิศักดิ์เอา เอาแล้ว เอาแล้ว ฟันยูโร เสียบยูโรตีสิทธิศักดิ์ ตีสิริศักดิ์ โย ยูโรสิริศักดิ์ เอาแล้วครับท่านผู้ชมครับ ดูด้วยครับใครต่อใครล็อกใครล็อกใครต่อเสียบสิริศักดิ์ เอิบ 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 เสียบสิริศักดิ์ อย่าไม่ลง เดินเข้าหาครับสิริศักดิ์แข้งยูโร สิริศักดิ์ สับ เสียบ มา ดูหมดยกที่สี่ครับ เอาละครับต้องขอขอบคุณครับกับ วันนี้ครับท่านชัยสิริสุภรักษ์จินดาครับได้ร่วมสนับสนุนรายการนี้มาครับ โดยท่านนายก ชูชาติ จันทร์วัฒนพงศ์ครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลฝ่ายหลวงครับ พร้อมด้วยทีมผู้บริหาร ด้านโน้นก็เริ่มแล้วครับ ลำวงย้อนยุคแหมคนละอยู่คนละทางเงี้ยดีถ้าอยู่ใกล้กันนี่ป๊านักมวยเป่าปีตีไม่เต้นไปรู้เรื่องละ เอาละครับ ตัดสินแล้วถือว่าจบครับ วันนี้ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยครับจากสวรรคโลกก็มา ทุ่งเสลี่ยมก็มีครับ ขอบคุณครับ ยกที่ห้ายกสุดท้ายครับ ต่อไปยกที่ห้า คู่หน้าครับ เพชรดำ อับดุล อับดุลเอ้ยรู้รู้ไหมรู้อับดุลเอ้ยเอ้ยมาแล้วอับดุล ยกที่ห้ายกสุดท้ายเดินเข้าหาสิทธิศักดิ์ ดูครับเออตีสิทธิศักดิ์ตีสิทธิศักดิ์ เวียงเวียงเวียงเจอคนละเข่า เสียบสิทธิศักดิ์ มาดูแล้วครับแข้งยูโรสิทธิศักดิ์ยูโร ยูโรสิทธิศักดิ์ ยูโรสิทธิศักดิ์มาสิทธิศักดิ์ตี ยูโรขวางตั้งกำแพง ขวางหน้าเสียบสิทธิศักดิ์เสียบยูโรตีสิทธิศักดิ์ ตี แยก มาดูครับ แข้งยูโรสับยูโร ตีสิทธิศักดิ์ อึบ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 เวียงพลิกพลิกไม่ได้ครับ ส เจอแทงยูโรเอาสิริศักดิ์ยูโรสิริศักดิ์สิริศักดิ์ เอาละครับ เริ่มตีหัวเข้าบ้านแล้วยูโร ยังไม่แน่ครับยังไม่แน่ยังไม่แน่ อะไรอย่างจะไม่เป็นอย่างที่เราคิด เสียบสิริศักดิ์ ปักจึก ตี สิริศักดิ์ จึกยูโร สิริศักดิ์สิริศักดิ์ นี่ครับภาพที่สวยงามภาพที่น่ารักครับ ห้ามหันกันขนาดไหนครับท้ายสุดเราก็คือเพื่อนร่วมอาชีพ ยูโรสอง